สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY คลิปนี้นะจะมาถอดพัดลมนี่เพื่อนำใบพัดนะ ไปล้างทำความสะอาดนะ ท่านที่เคยถอดนี่พัดลมไปล้างนะเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นเรื่องง่ายนะครับผม แต่ท่านที่ยังไม่เคยนะ ถอดพัดลมนี่นำใบพัดไปล้างเลยสักครั้งเดียวนะมันมีจุดสำคัญอยู่นะในการถอดใบพัดนะ เดี๋ยวมาดูจุดสำคัญกัน นี่คือนะนี่ตะแกรงพัดลมนะที่ที่ครอบใบพัดเอาไว้นะครับผมนี่ ตรงนี้ก็ต้องนี่นะ แกะหน้านี่คลิปล็อกตรงนี้ก่อนนะครับผมนะอ่านี่นะอ่าอันนี้เขาจะล็อกแน่นนะครับผมนะนี่เดี๋ยวจะต้องต้องใช้นะไขควงปากแบนนะครับผมนะช่วยสักนิดนึงโอเคออกแล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่นี่กะละมังกันก่อนเลยนะครับผมนะอ่ะมาดูจุดสำคัญนะในการถอดใบจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับผมนะอยู่ตรงนี่ฝาปิดใบพัดนะเกลียวเข้านะเพื่อไปล็อกนี่ใบพัดกับแกนมอเตอร์นะเกลียวเข้าเขาจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับนะเกลียวถอดนะนี่เขาจะเป็นเกลียวขวานะครับผมนะที่ฝาปิดตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะถอดก็ต้องมีเครื่องมือนะนี่เขาเรียกว่าคีมล็อกนะครับนะอ่าเวลาถอดนะเนี่ยหมุนไปด้านด้านขวานะครับผมอ่านี่ประมาณนี้ก็แล้วก็หมุนด้วยมือออกมาได้เลยนะครับผมนะนี่นะอ่าใบพัดก็นี่นะเนี่ยดึงมาตรงๆเลยอ่าส่วนตะแกรงนะครับผมตะแกรงด้านหลังอันนี้ก็ก็จะมีนะนี่ฝาล็อกตรงนี้นะอีกตัวหนึ่งนะอันนี้เขาจะเป็นเกลียวปกติเลยนะนี่ถอดมาก็หมุนทางด้านซ้ายเลยนะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวไปใส่นี่กะละมังรอทำความสะอาดกันนะครับ การฉีดน้ำนี่ทำความสะอาดนะตะแกรงนี่ครอบใบพัดลมนะครับผมนี่นะฝุ่นเขาจะเข้าด้านนี้นะครับนี่นะนี่ฝุ่นจะเข้าด้านหลังนะเวลาใช้น้ำฉีดนะครับผมทำความสะอาดก็ต้องฉีดด้านหน้าสวนฝุ่นเลยนะครับนะนี่นะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะนี่เดี๋ยวโชว์ยี่ห้อซะหน่อยนะยี่ห้อนี้ใช้ทนใช้นานใช้คุ้มนะครับนะอ่าใบพัดลมนี่นะครับผมนะก็แหมมีน้ำยาล้างจานนะครับผมนี่นะนี่นะอ่าช่วยทำความสะอาดสักหน่อยนะครับผมนี่นะนี่นะอืม โอเคนะเดี๋ยวก็ใช้น้ำฉีดล้างเหมือนเดิมนะครับผมหน้านี่นะ นี่นะฉีดล้างให้ทั่วๆนะ นี่นะหัวฉีดที่ล้าง พัดลมก็เป็นหัวฉีดทั่วๆไปนะครับผมนี่นะก็ใช้อ่าน้ำนะที่ ต่อสายยางนะจากการ ผ่านปั๊มน้ำด้วยนะครับผมหน้านี่นะจะได้ช่วยเพิ่มความแรงนะครับผมหน้านี่นะอ่า โอเคนะครับผมนะ เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะนี่เพื่อไม่การเสียเวลานะเอาลมมาเป่าเลยนะครับผมนะ โบโบเป่าลมตัวนี้นะครับผมนี่นะลมแรงดีนะครับผมนะเนี่ยโอเคนะนี่กำลังไฟหกร้อยวัตต์นะครับ อ่าเมื่อล้างนี่พัดลมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อ่า ก็กลับมาประกอบใช้งานกันต่อนะครับผมนะนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นนะนี่นะ ฝาล็อกนี่ เกลียวล็อกเกลียวขวาปกติเลยนะครับผมนะนี่นะ โอเคนะครับผมนะ อ่านี่ใบพัดใส่เลยนะใบพัดโอเคนะเนี่ย ก็จะมีสลักล็อกอ่าเนี่ยล็อกสลัก เรียบร้อยนะนี่เกลียวเข้านะครับผมนี่เกลียวซ้ายนะครับผมนะนี่ เกลียวซ้ายเกลียวซ้าย อ่าเกลียวซ้ายนะนี่นะ คีมล็อกนะครับผมนี่นะนี่ขันล็อกอีก สักหนึ่งครั้ง โอเคนะแค่นี้แน่นแน่นอนนะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยพัดลมก็จะหมุนด้านนี้นะครับผมนี่นะ อ่านี่ ฝาปิดพัดลมใบพัดตรงนี้นะเขาจะเกี่ยวทางนี้นะ เขาก็จะแน่นไปเรื่อยนะเขาจะไม่หลวมหลุดนะครับผมนะหน้ามา ตะแกรงปิดด้านหน้ากันอีกนะเนี่ยนะครับ โอเคนะครับผมนี่นะ ไล่ล็อกลงไปด้านล่างนะนี่นะ ล็อกแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่าการล้าง ทำความสะอาดพัดลมนะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะส่วนมากงานแบบนี้นะครับผมจะเป็นงานของพ่อบ้านนะครับผมนะเออถ้าท่านที่ไม่มีพ่อบ้านนะก็ดูคลิปนี้ก็สามารถนี่ทำความสะอาดพัดพัดลมได้ด้วยตนเองนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านเลยนะที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ